บทที่ สิบห้า การโปรโมทเว็บไซต์ Website Promotion มาแนะนำให้รู้จักก่อนนะคะว่าคืออะไรนะคะ การโปรโมทเว็บไซต์ก็คือเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะคะที่ใช้แจ้งข่าวสารหรือประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเว็บไซต์นะเข้ามาดูเว็บไซต์ของตัวเองนะคะ ก็เหมือนกับการเสนอสินค้าและบริการผ่านทางห้างที่มักจะทำสื่อโฆษณาให้คนรู้จักแล้วก็เข้ามาดูสินค้านั่นเองนะคะ การโปรโมทเว็บไซต์โดยใช้บริการเว็บ Directory นั้น จะต้องมีค่าใช้จ่าย แล้วก็มีมีสองแบบก็คือมีแบบค่าเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะสำหรับกรณีที่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ผู้ให้บริการก็จะเป็นคนดำเนินการตามคำร้องขอนะคะ ก็คือไปขอให้เขาประชาสัมพันธ์ให้นั่นเอง ส่วนไม่เสียค่าบริการนะคะ ก็จะเป็นผู้บริการเองต้องจัดทำกำหนดหมวดหมู่รายละเอียดขึ้นมาเองนะคะ ก็จะมีแบบฟรีไม่ฟรีอยู่ แล้วก็การโปรโมทเว็บไซต์โดยใช้ Search Engine นะคะ ก็ตัวอย่างที่เวลาให้เขาใช้ Google Search แล้วก็หาเราเจอนั่นเองนะคะ ก็หนึ่งก็คือการพิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์นะคะ พิมพ์ Google อ่าแล้วก็ตามด้วย address ยู อาร์ แอล เข้าไปที่อยู่ของของเว็บไซต์นะคะ ก็สองก็คือพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่ต้องการลงใน ยู อาร์ แอล แล้วก็จ้างค่าจ้างของบริษัทนั้นก็จะมีเกณฑ์ rate ของเขาอยู่ การโปรโมทผ่าน Facebook นะคะ ก็จะใช้ Facebook Facebook ดังๆนะคะทำแล้วก็เขาถามว่าการโปรโมทผ่าน Facebook เนี่ยสำคัญยังไงต่อธุรกิจนะคะสำคัญความสำคัญของการโปรโมทผ่าน Facebook นะคะและเว็บไซต์ ให้มีชื่อเสียงต่อธุรกิจเรานั้นจะช่วยให้ธุรกิจดำเนินอย่างก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นโปรโมทผ่านข้อความรูปภาพไฟล์มัลติมีเดียหรือภาพเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นน่าสนใจขึ้น ดังนั้นนะคะ คนที่ดำเนินธุรกิจโดยไม่มีการโปรโมทเพจ Facebook เลยเนี่ยก็จะอาจจะทำให้ธุรกิจล้าหลังนะคะ ไม่ไม่ทันแบรนด์อื่นนะคะแล้วก็ไม่เป็นที่รู้จักนะคะในสินค้าประเภทเดียวกันนะคะ เหตุผลที่จำเป็นต้องทำโปรโมท Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะคะบอกว่า Facebook เนี่ยมีคนใช้สื่อเป็นพันๆล้านคนนี้เข้าถึงนะคะ ดังนั้นการลงทุนโปรโมทด้วยวิธีนี้ก็ใช้เงินทุนไม่มาก แล้วก็ทำได้ดีก็อาจจะเห็นผลได้เงินลงทุนได้เงินกำไรมหาศาลนะคะ แล้วก็การเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ต้นทุนถูกอย่างหนึ่งนะคะ ในปัจจุบันใครๆก็เล่น Facebook นะคะ เปิดหน้าเว็บไซต์เข้ามา หรือเปิดหน้าเว็บไซต์ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครต้องการขายของให้ได้เยอะก็ไม่จำเป็นต้องไปโฆษณาผ่านสื่อหนังสือพิมพ์ป้ายคัตเอาท์ใหญ่ๆเสียเงินเยอะๆตามเสาไฟฟ้า ก็แค่อัปเดต Facebook บ่อยๆนะคะ แล้วก็อัปเดตหน้าไปแปะลิงก์เว็บไซต์หลายๆที่นะให้เขาเห็นแค่นี้ธุรกิจก็ไปได้ดีแล้วนี่นะคะ การโปรโมท Facebook หรือเว็บไซต์นั้นใช้งบลงทุนน้อยเมื่อเทียบกับโฆษณาแบบอื่นนะคะ ที่ต้องจ้างลงหนังสือพิมพ์สื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์ทีวีป้ายคัตเอาท์ป้ายไฟต่างๆนะคะถือว่าเป็นแบบเอาไปแล้วนะคะ แบบนั้นล้าหลังไปแล้วนะคะ ดังนั้นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เข้ากลุ่มเป้าหมายนั้นนะคะ ก็ยังมีข้อจำกัดนะคะ ถ้าเกิดคนไม่ซื้อหนังสือพิมพ์ไม่อ่านก็ไม่เห็นอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ไอ้ตรงป้ายคัทเอาท์ก็ถ้าบางทีเขาก็ไม่ค่อยสังเกต ก็มีแค่เพราะคนที่ผ่านไม่เหมือนตัวมือถือนะคะ ก็จะเข้าถึงได้มากกว่านะคะ กลยุทธ์โปรโมทนะคะ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ให้เป็นที่รู้จักคือการจ้าง outsource นะคะ ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจมีเงินทุนแต่ไม่รู้รายละเอียดของการโปรโมท Facebook และเว็บไซต์ก็ไปจ้างนะคะ พวกพนักงาน ไอ ที หรือพวก outsource เข้ามาทำการ โปรโมทให้เรานะคะ เราก็จ้างเขามาทำให้นะคะ นั้นพอมีมีชื่อเสียงก่อนแล้วค่อยหยุดก็ได้ ทำ เอส อี โอ ให้เป็นนะคะ จะขายของต้องรู้จัก เอส อี โอ นะคะ กลยุทธ์ที่ทำให้ผู้คนค้นหาธุรกิจของเราได้โดยง่ายสะดวกรวดเร็วก็คือจะต้องพยายามผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่หน้าแรกๆของ Google อย่างเช่นเรา search คำว่าสบู่ก็จะพบแบรนด์ของเราอยู่บนต้นๆนะคะ ด้านบนของเว็บไซต์ เราอาจจะจ้างพวก เอส อี โอ Specialist นะคะ ที่มาช่วยงานนะคะ ด้านนี้ทำให้ เอส อี โอ หรือตัว Search Keyword ของเรานั้นนะคะ เป็นที่รู้จัก พยายามใช้สองภาษาเป็นอย่างน้อยนะคะ การเผยแพร่ผลิตภัณฑ์เว็บไซต์หรือ Facebook นะคะ ถ้าให้อยากให้มันเป็นชื่อมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเยอะๆ ก็ควรจะใช้ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดธุรกิจมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั่วโลกแล้วก็อยากมาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าคนไม่ไม่ว่าใครจะมาดู Facebook เว็บไซต์ก็จะบอกเป็นปากต่อปากนะคะ ราคาต้องชัดเจนนะคะ อ่านอกจากคุณภาพของสินค้าแล้วต้องมีเรื่องของราคา ราคาต้องได้มาตรฐาน ต้องระบุไว้ข้างหีบห่อบรรจุภัณฑ์ชัดเจน โปร่งใสตรวจสอบได้นะคะ การขายของควรเน้นคุณภาพที่ดีไม่เน้นถูกจนเกินไป แล้วก็เราควรแนะนำสินค้าหรือวัตถุดิบ ชั้นดีมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเชื่อว่าถ้าเกิดราคาสูง เพราะว่ามันมีคุณภาพดีนะคะ ถ้าลูกค้าดูก็จะดูออกว่าผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่มีคุณภาพนะคะ ได้มาตรฐาน ถ้าเราขายของมีคุณภาพนะคะ และทำการโปรโมทเว็บไซต์ของแบรนด์เรามันก็จะน่าเชื่อถือนะคะ ข้อเสียที่จะเกิดขึ้นหากธุรกิจ ไหนไม่เป็นที่ไม่ยอมโปรโมท เพจ Facebook และเว็บไซต์ให้มีชื่อเสียงนะคะ ถ้าข้อเสียของการไม่ยอมโปรโมทเพจว่างั้นเถอะนะคะ ธุรกิจที่ทำอยู่ก็จะแคบไม่กว้างหรือขายได้เฉพาะในตำบลหรือจังหวัดเท่านั้นนะคะ สโคปของลูกค้าก็มีน้อยโอกาสได้ขายน้อยเพราะลูกค้าเป็นกลุ่มเดิมๆนะคะ อาจจะมีความสามารถในการซื้อจำกัด เงินทุนก็จำกัดนะ หากแบรนด์ของเรามีคู่แข่งคู่แข่งใช้วิธีการโปรโมทผ่าน Facebook หรือเว็บไซต์นะคะ หรือสื่อโซเชียลอื่นๆนะคะ ก็จะทำให้คู่แข่งนะคะนำหน้าเราไปก่อนเราก็ ท่านจะต้องเราจะต้องมีความคิดริเริ่มแตกต่างสร้างสรรค์ แล้วก็ทำให้มันประสบผลสำเร็จทางการค้านะคะ การโปรโมทธุรกิจนะคะ ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือเป็นหรืออาศัยคนรู้จักญาติสนิทมาซื้อผลิตภัณฑ์ของท่านอาจเป็นเรื่องดี แต่ต้องคำนึงว่าเราไม่ได้ขายแค่คนกลุ่มเดียวนะคะเราต้องนึกถึงการขายผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้นเรื่อยๆ ได้กำไรมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น การโปรโมทเพจหรือเว็บ เพจ Facebook หรือเว็บไซต์นั้น ก็จะทำให้ขายของได้เยอะขึ้นนะคะ ข้อควรคิดนะคะ การโปรโมทเพจ Facebook นะสำคัญต่อธุรกิจอย่างมากนะคะ มันก็จะทำให้เรารวยขึ้นนะคะอ่า ถ้าเกิดธุรกิจอาจจะเดินต่อไปไม่ได้ก็ถ้าเกิดเราไม่มีนะคะ มันก็เขาเรียกว่าล้าหลังไม่ทันคนอื่นเขานะคะ ดังนั้นการที่เราจะเป็นผู้ประกอบการเราจะต้องหาวิธีทำให้แบรนด์ของเรานะผ่านหูผ่านตาสร้างเอกลักษณ์ให้คนเนี่ยเขาจดจำแบรนด์เราให้ได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นเพื่อให้คอน sumer หรือผู้บริโภคนะคะ ได้กลายมาเป็นลูกค้าของเราที่เหนียวแน่นในธุรกิจ เราจะต้องโปรโมทเพจ Facebook ของเราตามเคล็ดลับที่แนะนำไปนะคะ มาดูเทคนิคนะคะในการโปรโมทโปรโมท Facebook แล้วก็เทคนิคการโปรโมทแบบประหยัดนะคะ แล้วก็มาดูเว็บไซต์นะคะที่เป็นที่นิยมในการโปรโมท เพจ Facebook นะก็มี Overture Yahoo Lycos Alvista แล้วก็อ่า Demos นะคะ Google Hot Hotbot GoTo อ่า Nether อ่า Northern Light แล้วก็ตัว Webcolor